วันนี้วันนี้มาให้ความใจน้องๆเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับก็เอ่อ congrats ทุกคน
ครับผม
ที่มานะครับผมก็บอกเลยว่าเก่งมากๆที่มาถึง
เก่งมากๆใช่
ในรอบนี้นะครับผมแล้วก็ congrats กับผู้ชนะทั้งสองคนด้วยครับผมทั้งไลตี้แล้วก็มุกนะครับ
ครับผม แล้วก็มุกใช่ครับผมใช่ก็
อ่าใน
เห็นน้องๆทุกคนก็รู้สึกนึกถึงตัวเองเนาะเมื่อเมื่อห้าปีก่อนเพราะว่าเราก็ผ่านการประกวดเหมือนกันก็รู้สึกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากๆครับ
ห้าปีเองเหรอพี่บอล
ห้าปีแล้วครับ
พี่บอลอยู่อยู่วงการเพลงเออ
พี่ปอนผ่านการประกวดมาเหมือนกันเหรอ
ห้าปีใช่ครับใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
อื
อืมแต่
ม
feel อารมณ์วันนั้นกับวันนี้ที่เราได้เห็น เออ
โหน้องๆเก่งกว่าผมเยอะเลย
ฮะ
ใช่คือผมรู้สึกว่าแบบคือผมจำได้ว่าผมก็เริ่มจากการที่ผมทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเหมือนกันครับผมใช่แล้วเหมือนกับว่าเห็นน้องๆก็รู้สึกว่าน้องๆยังเก่งขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอนาคตน้องๆก็น่าจะพัฒนาไปแบบเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอน
อืม
ย้อนคิดถึงนะคะว่าแบบ บรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ย
ก็ก็คิดถึงนะครับผมก็เป็นอะไรแรกๆก็เข้าใจความรู้สึกน้องๆว่าน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อืม
ใช่แต่ก็พอกลับมานึกก็มันก็ไม่เคยเสียดายครับ
อืมแต่คือคือนี่เป็นรุ่นพี่หลายปีคนเสื้อขาว
อ่า
เออมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับ ก็ อยากจะให้คำแนะนำกับคนที่เอ่ออาจจะตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วกันครับผมว่าเอ่อ เวลาของแต่ละคนของแต่ละ สถานการณ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน เนาะแล้วก็บางคนเวลาของตัวเองอาจจะมาเร็ว บางคนอาจจะมาช้า บางคนอาจจะยังมาไม่ถึง ดังนั้น รอ อีกนิดนึงแล้วพยายามทำตัวเองให้พร้อมครับผมเมื่อโอกาสมาถ้าคุณคว้าได้ อันนั้นก็จะเป็นเวลาของคุณ
อย่างบางคนเขาแบบแบบเขาเสียใจมากๆบางทีเขาแบบอาจจะท้อถอยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออภูวิน
อืม
อืมก็ ต้องบอกว่า มันมีวันที่เราท้ออยู่แล้วครับผมแล้วก็เอ่อเข้าใจความรู้สึก แต่ผลสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ที่เราเลยว่าเราจะท้อแล้วเราจะหยุด หรือเราจะท้อแล้วเราจะไป ต่อ อันนั้นก็
ครับ
ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิด อยู่ที่ตัวเองเลยครับผมแล้วก็ได้แต่บอกทุกคนว่าสู้ๆแต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ถึง รอเวลาและเดี๋ยวมันจะมาถึงเองครับ
ครับใช่
อืมอ่ะแนะนำน้องๆมาอยู่ในบ้านหลังนี้จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
ครับผมเอ่อ
ก็จริงๆ welcome นะครับผม to GMMTV แล้วกันเพราะว่า
อ่
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวเนาะใช่
า
ครับผม
ก็ เมื่อห้าปีที่แล้วผมเข้ามาผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นน้องใหม่เนาะแต่ว่าพอมาอยู่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ
อ่า
อืม
ใช่ก็ยินดีต้อนรับครับผม
คือน้องเข้ามาแล้วจะมีเปลี่ยนผู้บริหารเป็นคุณทีอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้โห
โอ้โห
อาจจะยังไม่ขนาดนั้นอาจจะยังไม่ขนาดนั้นใช่
โห เออคุณถาจะไม่ยอมครับผม
ไม่ยอมใช่ครับ
แต่อยากเอ้ยอยากบอกอยากบอกเรื่องนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาใน GMMTV นะครับผมเออเห็นหลายๆคนบอกว่าเออคนบริษัทนี้รับแต่คนไม่ปกติเออไม่ใช่ครับตอนรับมาปกติครับผมแต่สังคมหล่อหลอมครับ ดังนั้นน้องๆเตรียมตัวกันด้วยครับ
คือจริงๆคือพอทุกคนเข้ามาอยู่แล้วต้องผิดปกติอีกแล้ว
ไม่นะก็ปกตินะ หรือเปล่า <laughs> ต้องถามทุกคน
ผมว่า
ปกติ
ใช่ใช่มันมันมันเป็น feel เหมือนเข้ามาแล้วความสนิทมันละลายพฤติกรรมมากขึ้นนะครับใช่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่
ไม่แต่
ใครใครละลายเรามากที่สุด
ผมใช่ไหมครับ
เออ
พี่ออฟจุมพลครับ
ครับ
โอ้ย
เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ที่ผมประกวดเข้ามาเนี่ยผมเจอพี่ออฟแล้วเราเป็นน้องใหม่เราก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็มีพี่เตพี่ออฟนี่แหละที่เราคุยด้วยบ่อยในตอนนั้น
อ่าอีกคนหนึ่งที่น้องใหม่ทุกคนจะต้องเจอ
อ่ายังไงอ่ะ
คุณเตตะวันอ่า
ใช่ใช่ใช่ตะวันใช่ครับ
ครับผมแต่ว่าเป็นเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักเป็นรุ่นพี่ที่ดีแล้วก็
ใช่ครับ
เอ่อ GMMTV รักทุกคนเหมือนครอบครัวครับผมรักกันเหมือนครอบครัวดังนั้นขอต้อนรับเข้าสู่เอ่อ
ใช่ครับ ครอบครัวของเราจริง
ครอบครัวของเราครับผม
อ่ะ รุ่นพี่ที่น้องเจอคนแรกเนี่ยมีผลต่อ
เอ่อ อันนั้น
มีผลต่อพฤติกรรม
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ไม่ทราบเหมือนกัน
หนูเลือกได้ดีไง
เออเออ
ไม่แต่ต้องบอกว่าไม่ว่าเจอใครผมเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่นี่ nice หมดทุกคนดังนั้น
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมแล้วก็อยากจะฝากบอกน้องๆว่าเออมีอะไรอยากจะคุยอะไรอะไรก็มาทักได้พวกพี่ไม่ได้น่ากลัว
รักได้ใช่ ครับ
ครับ
อ่ะขอถามนิดนึงเป็นไงอืมแฟนมีตที่มันมาการตอบรับดี
อ่ะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต กับความสำเร็จ
โอ้ยดีมากจริงๆรู้สึก
มาก
fulfill มากๆก็ยอมรับเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ช่วงซ้อมกันก็มีความกดดันเนาะแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนไง
ครับ ใช่ใช่
ใช่แล้วก็จำได้เลยว่าก่อนขึ้นเวทีคือแบบใจสั่นมากๆ
อืม
ครับผม
แต่ว่าเหมือนกับว่าพอแบบออกไปโชว์เห็นได้ยินเสียงกรี๊ดจากแฟนๆก็รู้สึก fulfill มากๆครับ
ครับผมแล้วก็ได้ประกาศชิ้นงานไปหนึ่งชิ้นงาน
ใช่ครับ
อ่า
ที่อยากจะปักอยากจะพูดกันนานมากแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เอ่อก็คือมีสตินะคุณทีครับผมก็เพิ่งปล่อย
ใช่แล้วครับผม
trailer ไปใน fan con
ไปเลย ไปใน fan con เลย
ซึ่งการตอบรับก็ดีมากเพราะว่าแค่ อี พี แรกก็โซเอาไปเรียบร้อย
ครับผมใช่โอ้ยต้องขอบคุณ
อ๋อใช่ครับผม
อืม
มากเลย
ก็เดี๋ยวจะมี first อี พี นะครับผมทั้งตัวฉายแล้วก็ตัวงานนะครับในวันที่
ตัวฉาย ครับ
สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากทุกคนไปดูซีรีส์ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มีบัตรหรือว่ามาดูที่งานก็ฝากกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อืมซึ่ง
ครับ
อ่ะปอนมึง
บรรยากาศ เอาลงก่อนเลยค่ะ
ว่ายังไงครับ
ไม่ไม่ไม่กันเลยจะจะจะถามจะถามปอนว่า moment วันนั้นน่ะทำไมน้ำตามาก่อนเลยเราอะ
อ๋อมันมันมันเป็นความรู้สึกที่ fulfill แล้วกันใช่เพราะว่าคือเหมือนกับ อ่าจริงๆแล้วเป็นคนร้องไห้ยากนะแต่ว่ามันเหมือนกับมันน่าจะเป็นความสุขอะครับ
อืม
ใช่เหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เราสองคนตั้งใจทำกันมากๆแล้วพอเหมือนเราได้เห็น fan project มันทำให้นึกถึงแบบความทรงจำ memory ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาก็เลยแบบมาเลย
อืม
อืม
ใช่
แต่มันภูวินจะแข็งแข็งหน่อยเนาะใจแข็งอะแบบว่าไม่ยอมยอม
พย พยายามครับผมเคยมีประสบการณ์ครับว่าถ้าเราปล่อยโฮแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
พยายามมาพยายาม ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ก็มีความอึบไว้นิดนึงเพราะว่าถ้าปล่อยหมดเดี๋ยวมันจะไปพูดไม่รู้เรื่องจริง
ใช่ใช่กลัวไปเพลงสุดท้ายไม่จบ
เออ เออเออ ยิ่งดีมาก
โอ้ยขอบคุณมากๆเลย
ๆขอบคุณมากเลยครับ
ชอบชอบโชว์
ครับผมขอบคุณมาก
คุณเซอร์
ไหนที่สุดอ่ะจริงๆถามในส่วนตัวชอบโชว์ไหนที่สุด
เออ คุณทำเซอร์ไพรส์มากนะกับ
จริงๆชอบทุกโชว์เลยนะ
แฟนคอนเสิร์ต
อืม
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยภูวินเป็นคนเลือก
อืม
sequence ทั้งหมดคือเรามีการคุยกันนานแล้วแต่ก็รู้สึกว่าทำได้ดีมากๆครับผมใช่เรารู้สึกว่าเราชอบทุก
อ๋อ
sequence เลย
อืม
ครับ
อืม จะได้
พยายามพยายาม balance ทุกอย่างครับผม
อืมจะได้เห็นอีกไหมคะปีหน้าเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออใช่
ก็หวังว่าครับหวังว่า
หวังว่าเหมือนกัน
คาด
ใช่ครับ
เอ่อก็ อยู่ที่ทุกๆอย่าง
อยู่ที่ทางทางผู้ใหญ่
ครับผมแต่ก็เราสองคนก็สนุกกับการทำคอนเสิร์ตจริงๆครับผมก็เอ่อหวังว่าครับ
เออ
รู้ไหมรู้ไหมว่าเราเป็นต้นแบบให้ใครหลายคนในค่ายอยากจะได้โชว์ทำแบบเราบ้าง
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ทราบเหมือนกันเลยครับ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมเชื่อว่าทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็ตัวทุกคนในค่ายเวลาได้ขึ้นเวทีหรือว่าได้ทำอะไรแบบนี้มันก็สนุก
ครับ
จริงๆครับผม
อืมอ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ๆ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ insert แป๊บนึงค่ะ
ได้เลย
ช่องวันอยู่ไหนคะ อ่าตรงกลางเนาะ
อยู่กลางเลยค่ะ
เด็กๆโบกมือ bye bye ให้นิดนึงค่ะ วิดีโอลูกวิดีโอ จะได้แยกออกว่าเราไม่ได้ยืนเฉยๆ
ไม่ไม่ปล่อยมือไปเลยลูก
ครับ
เสร็จยัง ไม่พี่จะขยับมาตรงนี้ เอาฝั่งโน้นเสร็จยังคะเอาไม่เสร็จค่ะ
หนึ่งสองสามก็นี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เฟลิกเหรอ ให้รู้คุยเลยครับเฟลิก เอาปอนผู้เป็นมาขยับมาตรงนี้พี่นิดนึงเลยลูกขอขอหนึ่งขอหนึ่งช็อตขอหนึ่งช็อตตรงนี้ไม่ไม่อยากติดไมค์โอเครู้เรื่องโอเคครับปอนผู้เป็นลูก